นี่เลยครับทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ถ้ำพญานาคนะครับหรือเรียกได้ว่าประตูชัยบาดาล
ไอ้ตรงนี้สร้างมากี่
อันนี้สร้างมา 2 ปีกว่าแล้วครับ
ปีแล้ว แล้วตรงนี้จะลงสีอะไรไหมครับพี่หรือว่าแบบนี้เลย
สีไม่ได้ลงครับจะเป็นเคลือบเงาครับแล้วก็ลงกากเพชร
จะเคลือบเงา สวัสดีครับ
สวัสดีครับพาเรามาเที่ยวกันที่วัดเพื่อน
มณีวงศ์ครับผม วัดมณีวงศ์อยู่ที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนี้ครับใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง
อ๋อ เขาบอกวัดนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยเพื่อน ทั้งสถาปัตยกรรมพญานาค
เออ เออ
พระพุทธรูปองค์ใหญ่
เออ
แล้วก็มี อะไรมากมายสถาปัตยกรรมสวยอ่ะ
เอางี้ดีกว่าเข้าไปดูเลยดีกว่าอยากเห็นนะยังไม่เคยมา
คือสวยอ่ะ เคยมายัง เดี๋ยวตามไปกันเลย
อ่ะ
เชิญนะครับ
ครับ ตรงนี้เป็นการขอพรนะครับ ให้กับตัวเราและครอบครัวเรานะครับ
เราก็เข้ามากันในวัดแล้วนะ
ใช่แล้วครับ
ก่อนอื่นเลยต้องไปไหว้พระประธานข้างในกันก่อน
ตรงนี้ขอเชิญไหว้ได้นะครับ เขียนชื่อนามสกุล
ไปกันเลย
อ่ะ
นะครับ ใส่ลงผ้าแดงนะครับ ทำบุญตามกำลังศรัทธา
เป็นไงอุโบสถหลังนี้
ยิ่งใหญ่
สวยนะ
สมคำล่ำลือ
อ๋อ ไม่ใหญ่มากนะแต่ว่า สถาปัตยกรรมสวยนะ
ใช่
ด้านหลังก็จะเป็นพระประธานครับองค์สวยมาก ไปเดี๋ยวเราพาเพื่อนไปเที่ยวตรงอื่นต่อ
เขาบอกว่า มีถ้ำพญานาคเดี๋ยว
มีจุ
ไปดูว่าจะมีจริงไหม
ดไหว้พระมีจุดอะไร เยอะไปหมดเลยเดี๋ยวไปดูกัน
อ่า
โหตรงนี้คือทางเข้านะครับ โหเทียบกับตัวผมนี่ตัวผมเล็กนิดเดียวเอง เสาแต่ละต้นเป็นปูนนะ แต่ใหญ่มาก นี่นะครับ สุดจริงๆ ครับนี่ครับเราเข้ามาแล้วนะก็จะเป็นจุดที่ ดอกไม้ธูปเทียนบูชาพ่อปู่ศรีสุโธและ แม่ศรีปทุมมานะครับก็ตามศรัทธาเลยตรงนี้ เสร็จแล้วก็ไปจุดธูปไหว้ตามจุดต่างๆได้เลย
อ๋อ
ก็ถึงปากถ้ำแล้วนะครับ
อ่า
เดี๋ยวพาเพื่อนเข้าไปข้างในเลยดีกว่า
โหข้างในโคตรวิจิตรครับ
เย็นมากครับ อืม โอ้โฮอยากให้เพื่อนๆมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ
ใช่ครับ
บรรยายแบบ
คือยังไงอ่ะ
ไม่หมดเลยในใจเราอะสวยมาก
ขนลุกหมดเลยอ่ะ
อืม
มันแบบมันอลังการมากเลยนะ
เหมือนเราเข้าไปที่วังพญานาคจริงๆเลยอะ
เออ
โอ้โฮ
คือเขาจำลองเหมือนอยู่ใต้บาดาลอ่ะ
เออๆๆเนาะ
ใช่เอาตรงๆนะ พอๆวัดร่องขุนเลยอ่ะ
เออ
สวยมากครับ
แอบ แอบน่ากลัวเหมือนกันแต่ว่า
อืม
มันขลังอะ
มันดูแบบมนต์ขลังอะครับ
ดูเออดูมีมนต์ขลังอะครับ
นี่เห็นไหมเขาเขียนว่าประตูชัยบาดาลเห็นไหมเหมือนเขาจำลองว่าข้างเนี้ยมันคือถ้ำของพญานาค
โอ้โฮ ครับ
โอ้
ก็ที่นี่มีสี่อะไรนะที่เราอันนี้กัน
มีสี่อะไรอ่ะสี่ตระกูล
สี่ตระกูลนะครับแล้วก็มีบริวารเป็นพันมากกว่าพันนะครับ
ใช่ เออ
เยอะมาก
ประวัติที่เขาเล่าขานกันมา
ไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อเลย ที่อีกนานไหมครับกว่าจะแบบเสร็จสมบูรณ์100%
ได้ประมาณ3 ปีได้ครับกว่าจะได้เสร็จ2
โอ้ 3ปี
ปีกว่า3 ปีครับ
ครับไอ้ตรงนี้สร้างมากี
อันนี้สร้างมา 2 ปีกว่าแล้วครับ
่ปีแล้วครับ 2 ปี แล้วตรงนี้จะลงสีอะไรไหมครับพี่หรือว่าแบบนี้เลย
สีไม่ได้ลงครับจะเป็นเคลือบเงาครับแล้วก็ลงกากเพชร
เป็นเคลือบเงา อ๋
อ๋
ครับใส่กากเพชร
อ
อ
อีก3 ปีเนาะพี่ประมาณ2-3 ปี
ครับประมาณนั้น
3 ปีนับจากนี้ใช่ไหมพี่
ต้อง ใช่ครับต้องดูแรงศรัทธาญาติโยมอีกทีด้วยครับแล้วก็โควิดอะไรด้วยครับ
มาจากตรงนี้ อ๋อที่มาบริ ครับ
หลายอย่างครับ
อ๋อโซนด้านหลังนี่ก็คือกำลังทำเนี่ย
ใช่ครับกำลังทำอยู่ครับ
โอ้สวยมากเลยพี่
ครับ
โอ้โห
สวยมาก
อลังการมากครับพี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าจะมีอะไรเข้าไปดูทุกซอกทุกมุมเลย
ครับผม
โอ้ย โอ้นี่ โอ้ อันนี้ก็น่าจะเป็น
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
งูเนาะ โอ้ยมันจะเปลี่ยนสีตามไฟอ่ะ
เหรอ
เออเพื่อนสังเกตดิเห็นไหมโอ้ดูข้างบน โอ้โห
โอ้อลังการ
เอาตรงๆนะครับ
แอบขนลุกนะ
ก็แอบขนลุกนิดนึง
เออ
ถามว่าอลังการไหมอลังการแต่ถามว่า กลัวไหม <laughs> ถ้ามาคนเดียวไม่เอาไม่กล้า
เออ
สุดๆจริงๆ
สุดๆเลย
ในนี้น่าจะทำด้วยปูนหมดนะ โอเคไหมครับ
โอ้
โอ้โหนี่
ตอนเราไป
ดูดิ เขาทำแบบใช้ปูนหมดเลยทุกชิ้น
เออ
พญานาคนะครับ
ไปไหว้พระกัน พระประธานองค์ใหญ่
โอ้ อันนี้ตู่อยากรู้ว่าพวกนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ย
เอาขนาดนี้ ก็เลยบอกโยมดีใจโยมจงภูมิใจนะว่า โยมได้น้ำมนต์ตรงนี้ เพราะว่าถ้าหากโยมไม่ถามมาก็ไม่บอกอย่างว่าถ้าโยมไม่ถามมาก็ ไม่ได้บอกโยม
ครับ หลังจากไหว้พระประธานองค์ใหญ่แล้วนะ ด้านหลังผมนี้ก็จะเป็น เกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองไทยนะครับตอนเราเข้าไปดูกันเลย ก็มีหลวงพ่อสดนะครับ วัดโบสถ์ มีหลวงพ่อโตวัดระฆังนะ ก็คือรวบรวมเกจิอาจารย์ชื่อดังของประเทศไว้ที่นี่ทั้งหมดเลยครับมาเดี๋ยวมาดูกันเลย แต่ผมรู้จักไม่ทุกองค์นะครับ นี่ก็เป็นหลวงพ่อคูณครับผม ด้านบนก็จะเป็นพระแก้วมรกตนะครับ สวยมาก
เท่าที่โชว์ จ้ะ อันรอบใหม่หลวงพี่จะยังไม่เอาออกถ้ายังไม่ครบ7 วันเขาจะปลุกเสกครบ7 วันถึงจะออกจำหน่ายรุ่นใหม่น่าจะออกประมาณพฤหัส
ครับหลังจากออกที่เมืองบาดาลแล้วนะครับ เราก็พาเพื่อนๆมาที่นี่ครับ วิหารเซียนพันปีกัลยาณมิตรครับ ก็จะแบบวิหารเซียนนะเป็นของเมืองจีน นี่ข้างในเขาบอกว่ามี เสี่ยงเซียมซีอันเท่านี้ เดี๋ยวเราไปเขย่าเสี่ยงดวงกันดูไป
ในตู้เลย แล้วครับ
นะครับ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลเรานะครับและครอบครัว
อ่ะ อันนี้ของน้อง
ไหว้ก่อนใช่ไหมพี่เข้าไปไหว้
เขียนก่อนไหว้ครับ
เขียนก่อนว่า
เขียนแล้วก็นำเข้าไปไหว้ด้านใน
นี่นะครับอันนี้ผ้าแดงก็คือเรามาเขียนเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับโชคลาภ
ขอพร
ใช่ครับขอพรเสริมดวงเสริมบารมีหนุนดวงให้แก่ตัวเรา
เฮงเฮง อ่ะไป เราไปผูกผ้ากัน
ผูกให้แน่นเลยนะครับ โชคลาภเราจะยาวนานเลยนะ ที่นำเข้าไปไหว้ด้านในเลยนะครับที่เขียนชื่อเสร็จแล้วนะครับ
โอ้โห
นี่นะครับ
ครับ
ไฮไลท์ที่นี่เลย
เออ
CMC โอ้โห ผมอยากจะบอกว่ามันใหญ่
อันเท่าหัวเลยอันเท่าหัวเองเลยนะ
มากๆเลย อันเท่าหัวเลยเดี๋ยวเราลองมาเขย่าดูนะครับเพื่อนๆว่ามันจะ เป็นยังไงกันอ่ะขออนุญาตทำนายทายทักก่อนแล้วกัน
จัดไปเลยครับ ยกไหวเปล่า
โอ้
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
โห มันยากนะครับ
เลือกเอาสักอันครับ
มันยากมากเอาว่าผมเลือกเอาดีกว่า อันนี้เลย
โอเคได้เลขอะไรเอ่ย
เลข6ครับนี่เลข6
อ๋อเลข6นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน โอ้แล้วเขาเขย่ากันยังไงวะ
นี่น่าจะใหญ่ที่สุดในโลกไหมเพื่อน
เนี่ยใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว
ผมขอเลือกเบอร์นี้แล้วกันครับ โอ้ได้เบอร์2นะ
เข้าใจเนี่ยครับว่ามันเขย่ายากไหม
<laughs> โอ้
เขย่ายากไหม
เอาซะเกือบหมดแรงเลย <laughs> โหนี่ครับด้านหลังเราให้ทายว่าเป็นอะไร ไม่ใช่กุฏิพระแต่อย่างใดนะครับมันคือห้องน้ำ ใหญ่มากแล้วก็เยอะ มีห้องน้ำคนพิการผู้หญิง คนแก่อะไรเนี่ยคือเรียบร้อยหมดเลย
โอ้โหห้องน้ำโคตรอลังการเลยอ่ะ
ครบอ่ะ พาขึ้นมาดู สองเท้าด้วยนะเพื่อความสะอาดเนี่ยครับ นี่ครับประมาณนี้
ห้องน้ำ
ไปพาเพื่อนดูหน่อย
โอ้ห้องน้ำโคตรหรูเลยครับ โอ้โห เราพาเพื่อนมาเที่ยวกันที่วัดมณีวงศ์
ครับผม
เป็นไงเจอบรรยากาศของจริงแล้ววันนี้
วังพญานาคครับสวยจริง
โหตอนเข้าไปนะวิจิตรการตามากเลยนะ
ขนาดยังไม่เสร็จนะ
ยังไม่เสร็จนะอีก3 ปีกว่าจะเสร็จสมบูรณ์
ปีเดี๋ยวมาใหม่
ใช่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวตอนนี้ก็มา survey ให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะ
ครับผม
โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราพาเพื่อนมาเที่ยวกันที่วัดมณีวงศ์มารับมาชมวังพญานาค
ครับผม
ใต้บาดาลด้วยที่สำคัญ
อย่าลืมมากันนะครับว่างๆต้องหาเวลามาให้ได้ครับ
ใช่ใช่โอเคนะครับ ก็วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาแล้วก็เจอกันใหม่ EP ต่อไปว่าเราจะพาเพื่อนไปเที่ยวที่ไหนกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ